สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My POPOB IT ในพูดข่าว ไอ ที ครับ
Bye, Scout. See you tonight.
พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการค้นพบหลักฐานของ Apple ที่มีการจดทะเบียน iPad Pro รุ่นใหม่ในรหัส เอ สอง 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 เก้า ทำงานบน iPadOS สิบสาม ครับ Apple ถูกค้นพบมีการจดทะเบียนนะครับ iPad Pro รุ่นใหม่กับทางคณะกรรมการกรรมาธิการเศรษฐกิจยูเรเซียแล้วครับ หรือ อี อี ซี ช่วยตอกย้ำข่าวลือว่า iPad Pro รุ่นใหม่รุ่นนี้เป็นรุ่นถัดไปครับ และคิดว่าจะเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ซอแววเป็นเรื่องจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ iPad ที่มีการจดทะเบียนกับทาง อี อี ซี ในรหัส เอ สอง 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 เก้า ทำงานบน iPadOS สิบสาม และแหล่งข่าวเชื่อว่าจะเป็น iPad Pro รุ่นใหม่ที่มากกว่า iPad รุ่นประหยัด iPad Pro ในปัจจุบันนะครับที่มีการเปิดตัวไปในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด คาดการณ์ว่าจะเป็นรุ่นถัดไปโดยใช้ชิปเซ็ต เอ สิบสี่ เอ็กซ์ Bionic iPad Pro รุ่นถัดไปถูกลือว่าจะมาพร้อมกับระบบกล้องหลังที่คล้ายคลึงกับ iPhone สิบเอ็ด Pro ที่ใช้จอแสดงผลเป็น Mini แอล อี ดี นะครับ นอกจากนี้ Apple ยังถูกลือว่ากำลังพัฒนา Smart Keyboard รุ่นใหม่ที่เป็น Trackpad ในตัวอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า iPad Pro นั้นได้มีการพัฒนาอยู่จริง และคงจะได้เห็นการเปิดตัวให้เราได้รับชมกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่คือข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันในพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ ดีๆแล้วคลิปเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Hey. Hey. What you doing on your computer?
What's a computer?